สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบอีกรอบ เพราะมันยังเหลืออีกหนึ่งกล่อง อ่ะ ทายซิยี่ห้ออะไร มันต้องเป็นแบรนด์จีนแน่นอน และแพ็คแบบนี้ส่งมาจากเมืองจีนนะ ถ้าเป็น Xtep ก็จะไม่มี bubble อ่ะ เหลืออยู่อีกสองเจ้า เฉียวตัน หรอ หรือว่าสามหกหนึ่งมาดูกันสิ อดเปิดคัตเตอร์เลยอะเปิดมา ชื่นใจ ว้าวว้าวกล่องสีดำหืมกล่องสีดำอะไรกัน ฉานเชน ออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ ไม่ใช่ภาษา บ้านเรา ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน สองร้อยเก้าสิบ ไชน่า เห็นไหม บอกแล้วไชน่าก็ดูไม่ได้นะ ไชน่าจริงๆ ถ้าเป็นไซส์ผม สิบเอ็ด ยู เอส สี่สิบห้า อี ยู ต้องเป็น สองแปดศูนย์ ซี เอช เอ็น นะ แต่นี้เขาเขียนมาเป็น สองเก้าศูนย์ ซึ่ง สองเก้าศูนย์ คือเท่ากับ เจ พี แต่ไม่แนะนำให้ดู แนะนำให้ดูที่ ยู เอส และ อี ยู เท่านั้นนะ อี ยู เป็นหน่วยที่แม่นที่สุดนะ เราลองลงมาก็คือ ยู เอส อย่างตอนนี้เฉียวตันเขาปรับแล้วนะ ดู ยู เอส ได้ใส่ ยู เอส รองเท้าแบรนด์อะไรใช้แบรนด์นั้นเลย นี่เฉียวตัน มันเป็นรองเท้าอะไร มีน้ำหนักเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ อุ้ย แดงแปรด ฟึบ มาดูกันดีกว่า นะ เรามาพร้อมกับไข่ตุ๋นและไข่เจียวเช่นเคย เพราะว่าเรามาอาศัยที่เขา ปึ๊บ วิธีแกะ ใคร ใครรู้วิธีแกะอันนี้บ้าง จริงๆเอาเล็บจิกเข้าไปนะ แล้วก็แกะออก แค่นี้ก็หลุดแล้วนะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเลย แกะแท็กง่ายนิดเดียว ปึ๊บ สวยงาม อันนี้เป็นรุ่นใหม่ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ จำชื่อไม่ได้ Qiaodan Mountain God โอ้โห Mountain God เลยนะ Mountain God สองจุดศูนย์ อ่ะ ฟึบ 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 ถ้าไม่บอกยี่ห้อคุณจะรู้ไหม เพราะตอนนี้เฉียวตันปรับตัวแล้ว เอาโลโก้ นักบาสเกตบอลออกไปแล้ว ไม่มี อันนี้ เป็นชื่อรุ่นเขานะ ชื่อซีรีส์มากกว่าไม่ใช่ชื่อรุ่นนะ ฉานเชน ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวจะไปหาคำแปลมาบอกกันอีกที ดูแล้วคิดว่ายังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ คิดว่าเป็นรองเท้าอะไร ถ้าไม่ดูแบรนด์ สวยนะ พื้น Vibram V Vibram นะ เป็นภาษาอิตาลีนะครับ Vibram เดี๋ยว Mega Grip ด้วยนะฮะ ไม่ใช่เป็น Vibram ปกตินะครับ ดอกค่อนข้างคม หนานะครับ หนาประมาณ สี่มิลลิเมตร ดอก ตะกุยน่าจะดีนะ วิ่งน่าจะมันน่าดู อ่ะ เราลองมาดูโฟมกัน โฟมเขาบอกมาไหม เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องขออนุญาตเปิดโพยนิดนึง โฟม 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 อ่ะ ฉานเชนนะครับ คือภูเขา กระดูกสันหลังของโลก เรือแห่งทะเลของเมฆพระเจ้า จิตวิญญาณของธรรมชาติ ก็ประมาณ ว่า บุกตะลุยทุกที่ว่างั้นเถอะนะ ฉานเชน Mountain God นะครับ ปรับมาจากรุ่นเดิมพอสมควร โฟมเป็นสองชั้นนะ แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราดูขอดูโฟมนิดหนึ่ง ข้างบนเป็น คิวกังฟูโปรที่เรารู้จักกันดี อ่ะ ข้างบน มาดูกัน ข้างบนเป็นคิวกังฟูโปรที่เรารู้จักกันดีนะ ด้านล่างเป็นคิวกังฟูไลท์ซึ่ง น่าจะเป็นด้านล่างเนี่ยน่าจะเป็น EVA นะครับ ด้านบนเป็น ที พี ยู เพิ่มความนุ่มนวลนะ แล้วก็เพิ่มการส่งแรงในการกระทืบการเหยียบ ด้านล่างเน้นความมั่นคง ความเด้งและความทนทานนะ ดอก หนาลึก อ่ะ ดูน้ำหนักกันนิดนึง สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบแปดนะสามร้อยหกสิบแปดกับสามร้อยเจ็ดสิบนึกไม่ออกว่าคือรองเท้าอะไรมันคือ น้ำหนักไล่ๆกับ Speedgoat นั่นเองนะ insole หนาสี่มิลลิเมตรแน่นอน เป็นโฟมนะไม่ได้เป็นฟองน้ำ นุ่มแน่น เด้ง ด้านท้ายหนา ทำเป็นถ้วยมาเรียบร้อยมีรองตรงนี้นิดหน่อยนะผิดไปเยอะนะ รองเท้าจีนเจ๋ง ขึ้นเยอะจริงๆขอดูด้านในนิดนึงเดี๋ยวให้ดูด้านใน ลิ้นไม่ลิ้นเป็น gusset ไหมอะ ลิ้นเป็น gusset นะเย็บมีแถบผ้าเย็บลงพื้น นะครับช่วยเพิ่มความมั่นคงมั่นใจ ลิ้นมีความหนาไม่มากกำลังพอดีอย่างแรกคือเราก็จะได้ความโปร่งโล่งสบายด้านหน้าครึ่งล่างเป็นตะข่ายนะด้านบนกันน้ำเข้าโดยตรงได้พอสมควร เชือกเป็นเชือกเหมือนเชือกรองเท้าซิ่งนะแต่เป็นเส้นใหญ่ นึกแล้วเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนเชือกสวิปเลย ยืดหยุ่นพอสมควรนะแต่ไม่ย้วย มีความแน่น นะครับ การที่มีปมเชือกอยู่ตรงริมแบบนี้ตลอดทำให้เชือกผูกแล้วแน่นขึ้น Heel cup heel collar หนาฝืดนะช่วยเกาะกับถุงเท้ากันรองกันเท้าเรายกออกมาแบบนี้ได้ดีนะครับ ทรงดีนะเป็นทรงเรียบร้อยเนื้อค่อนข้างแน่น upper บางโปร่งนะเป็นผ้า mesh บางๆโปร่งๆดูทนทานดี สบายดีนะครับแต่อาจจะไม่กันน้ำนะน้ำเข้าได้แน่ๆด้านหน้าล่ะด้านหน้าก็โปร่ง นะมีความตึง เชือกร้อยแบบเป็นห่วง มันจะปรับง่ายกว่านะเวลาดึงมันจะไล่กันไปปรับง่ายกว่าที่แบบเจาะรู นะมี ฮูแท็บ อันใหญ่ดึงง่ายนะครับ ท้าย ท้าย หลบนะลงเนินน่าจะไม่มีปัญหาไม่ติดเบรกนะครับวิ่งง่าย หน้าเชิดลึกพอสมควรไม่ชันมากแต่เชิดลึกนะให้ความ ไหลที่ดี กับรองเท้าแบบนี้โอ้โหเดี๋ยวจะกดเลยให้ดูนี่เขาโผล่มาให้ดูตรงนี้ นุ่มนะครับโฟมคิวกังฟูโปรเนี่ยก็คือโฟมของ เอ่อเฉียวตัน รุ่น Shadow พี บี ก็ พี บี นั่นแหละเฉียวตัน พี บี สาม นะแต่นุ่มกว่านะเขาปรับมันนุ่มมากแบบ โหนุ่มนุ่มมากอะลองดูเดี๋ยวกดให้ดู นุ่มมากๆส่วนข้างล่างจะแน่นหน่อยๆนะ แต่ไม่ได้แน่นจัดนะแล้วก็มีแรงสปริงที่ดีอ่ะมากดให้ดูกัน รองเท้าเทรลเนี่ย ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือสีสันรูปแบบ มันจะสวยงาม นะถ้าเทียบกันจริงๆกับรองเท้าถนนเนี่ยผมชอบรองเท้าเทรลนะใส่เดินแล้วรู้สึกมันเท่มันมีความเท่มันมีความสปอร์ตมากกว่ารองเท้าถนนซะอีกแบบจะมีลายมีอะไรเยอะๆแล้วสีสันก็จะสวยงามนะ อีกอย่างหนึ่งของรองเท้าเทรลคือความทนทานพื้นเป็นแบบนี้หนึ่งคือเกาะนะครับพื้น Vibram เนี่ยมันจะมีความเกาะทนน้ำทนน้ำมันทนทรายนะก็ แล้วก็ทนการ ฉีกขาดได้ดีแปะพื้นมาใหญ่พอสมควรแต่ว่าก็ยัง ไม่ยึดเป็นแผ่นเดียวกันแบบใหญ่ๆนะบางเจ้าก็จะแบบไม่เห็นโฟมเลยรองเท้าแบบนี้จะให้ความคล่องตัวที่มากกว่ารองเท้าที่เป็น พื้นผืนเดียวนะฮะแต่ความ แข็งแรงก็จะน้อยกว่ารองเท้าที่เป็นผืนเดียวนิดนึงเพราะว่า โฟมมีสิทธิ์โดนทิ่มได้อันนี้ก็แล้วแต่เลือกกันนะครับแบบนี้จะคล่องแคล่ว ว่องไวแล้วก็วางเท้าคือยืดหยุ่นได้เป็นธรรมชาติมากกว่ารองเท้าที่เป็นผืนเต็มแบบนี้เลยแบบมองไม่เห็นโฟมเลยนะ เท่าที่ผมลองวิ่งมาก็มีข้อดีคนละแบบมัน นุ่มนวลมั่นคงวางสบายบิดเท้าง่ายกว่ารองเท้าที่ไม่มี ไม่มีร่องแบบนี้ จุดเด่นของคู่นี้เห็นราคาแล้วผมตกใจนิดนึงนะ รองเท้าคู่นี้ราคาอยู่ที่ ราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะอ่ะน่าราคาตั้งอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทณตอนนี้มี flash sale พอดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรองเท้าสเปคนี้ที่น่ากลัวสุดคืออะไรรองเท้าคู่นี้มีคาร์บอน แผ่นคาร์บอนเกือบเต็มเท้านะแต่เจาะรูบริเวณนี้แล้วก็เจาะรูบริเวณนี้มีคาร์บอนนะครับ ราคาแค่นี้งงกันไปเลยเหมือนกัน ดูความ หนึ่งคือช่วยเสริมแรงสองคือ การการบิดที่มากเกินไปสาม คือ ช่วยกันเวลามีอะไรทิ่มเท้าได้บ้างนะ มีแผ่นคาร์บอนเนี่ย เฮ้ยแบบ งงอะ งงจริงๆ อึบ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 นะ เดี๋ยวไปลอง ตอนนี้สวนในสวนตรงที่วิ่งเทรลได้เนี่ย เริ่มต้นไม้เริ่มเตี้ยลงละหญ้าเริ่มเตี้ยละ เดี๋ยวผมจะเอาไปลองวิ่งทั้งทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นมาคุยกันนะกับ Mountain God สองจุดศูนย์ รู้แต่ว่าสวยมากๆนะครับ แล้วราคาดีมากซะด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจกัน แล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบนะฝากทุกช่องทางเลยทั้ง TikTok YouTube นะ Facebook นะ ติดตามกันไว้มีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ